ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ID เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ก็มี deck มาขายเช่นเคย และเราอยู่กับการ์ดใบใหม่อย่าง Sage นั่นเอง ซึ่ง decklist ในวันนี้แน่นอนว่าหนีไม่พ้นครับ Silver Surfer Sera ครับผม เพราะว่า Sage เนี่ยเป็นการ์ดใหม่ๆที่มี3 Energy การ์ดใหม่ๆ 3 G ก็ต้องคู่กับ Silver Surfer Sera อยู่แล้ว มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะ ใบแรกเป็น Nebula เป็น drop หนึ่งที่ต้นเกมนะเอาไว้ลงกดดันอีกฝ่ายให้อีกฝ่ายเล่นที่ที่ Nebula อยู่นั่นเอง ต่อมาเป็นกู๊ดครับกู๊ดเป็น tech card นะไว้แก้ตัวใหญ่เพราะว่าถ้าเราเล่นกู๊ดไปแล้วเนี่ยที่นั่นจะเล่นตัวใหญ่ไม่ได้นะ ซึ่ง deck เราเนี่ยตัวใหญ่มีแค่ใบเดียวคือเซราอยู่แล้วจะหว่องหว่องด้วยอีกใบหนึ่งก็ได้อะแต่สุดท้ายถ้าหว่องเราโดนเซราเนี่ยก็จะเหลือ 3G ไงก็เล่นได้อยู่ดี ต่อมาเป็น Ironheart เป็น drop 3ที่ buff เพื่อนๆนะบวก2ให้อีก3ใบเป็น 6 เลยนะ value ค่อนข้างเยอะครับ ก็เก่งใน deck Silver Surfer อยู่แล้ว ต่อมาก็เป็น Sage ครับผม drop 3ใบใหม่นะ จะโตขึ้นตามการ์ดจำนวนที่อยู่บนสนามที่มี power ต่างกันนั่นแหละ ก็สามารถใหญ่ได้ถึง 10 ถึง 12 ถึง 14 เลยนะถ้าเกมเหมาะๆเดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้จะใหญ่สักแค่ไหนครับ ต่อมาเป็นบลูครับผม Silver Surfer ต้องคู่กับ Brood นะเพราะว่ามี drop 3ให้ 3 ตัวเลยภายในใบเดียวก็ buff ทีคุ้มๆเลย ต่อมาก็เป็น Silver Surfer ครับ core deck นะ จะ buff ให้2 power ตาให้กับ3 energy นะนั่นแหละการ์ดใบเก่าแล้วทุกคนคงน่าจะคุ้นเคยกันดี เป็น META มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็แม้ตอนนี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่าอาจจะติดน้องลีดไง เราเป็น deck เปิดตัวท้ายๆอยู่แล้วโดนน้องลีดไปก็จะสยองหน่อย แต่ก็เก่งอยู่ดีนะผมว่า Silver Surfer เก่งอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาก็เป็น Red Guardian นะครับเป็น tech card เลยแล้วก็เป็น drop 3ด้วยนะ ที่เขาจะใบ้การ์ดที่มี power ต่ำสุดแล้วก็-2ให้ด้วย ถ้า Patriot เจอไป Iron Man เจอไป Cerebro Mystique เจอไปคือหนาวเลยนะ Red Guardian เก่งมากๆครับ ต่อมาเป็น Sebastian Shaw ครับเป็น 3 ได้ 4 นะ ทุกครั้งที่มีได้ buff เนี่ยจะบวก2อีกทีหนึ่งก็ยังไงก็เก่งอยู่แล้ว เพราะว่าเล่นกับ Silver Surfer เล่นกับ Ironheart ได้ ยังไงก็ได้ buff แน่นอน ต่อมาเป็น Nocturne นะเป็น drop 3ใบล่าสุดที่สามารถเปลี่ยน location ได้นะ ก็ผมว่าเก่งมากๆนะ เพราะปกติ drop 3ที่เปลี่ยน lo ได้ก็จะเล่นเป็น Storm เป็น Rhino อะไรแบบนี้ซึ่ง power น้อยไง Nocturne นี่ให้ 5 power เลยครับ ก็เลยเก่งมากๆนะตอนนี้ ต่อมาเป็น Wong Wong ก็ทำให้เปิดตัวเกิดขึ้น 2 ที ก็เล่นกับ Silver Surfer Ironheart Sage ได้ดีเลยครับ ต่อมาเป็น Absorbing Man ครับ ก็ก๊อปเขาสามารถเปิดตัวก่อนหน้านะ ก็จะอยากก๊อปอะไรก็ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Ironheart Sage Brood Silver Surfer หรือถ้าอยากก๊อป Red Guardian ก็ยังได้นะ ถ้าเราต้องการใบเพิ่มนะผม ก็ทำให้ Absorb ใน deck นี้ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ในสุดท้ายใน deck ครับผมเป็นเซล่าทำให้การ์ดทุกใบในมือเราใช้จี้ลดลงหนึ่งนะ ก็จะเล่นทำให้เรา combo ใน turn สุดท้ายได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว อีกฝ่ายก็จะเดาได้ยากว่าเราจะเล่น play ปิดอะไรบ้างนะ มาก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ มาลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย และมาครับผม เปิด turn ที่ 1 ครับด้วย location อย่างสำนักพิมพ์ Daily Bugle
ข่าวด่วน
เราได้มาเป็น Magik ครับ แล้วเราก็ผ่านไป ไม่รู้ว่าเขาได้อะไรนะ แต่หมายความว่าเขาเปิด Limbo ให้เรา หรือจะดีไหมอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โหที่แย่คือเป็นไททันหรือเปล่า ถ้าเขาเล่น drop 6ยังไงเขาก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์ จากไททันนะ ซึ่ง deck เราไม่มี drop 6อยู่แล้ว เขาเล่นมาหนึ่งใบครับ เป็นนิโกะ แต่ว่า turn นี้เขาน่าจะเล่น Magik ใช่ปะ งั้นผมเล่น Brood ไหม หรือ Brood เสี่ยงไป Nocturne ผมอยากเก็บไว้เปลี่ยน Limbo ทิ้งนะครับ เซบาสเตียนชอก่อนแล้วกัน เป็น Magik ครับ เปิด Limbo ให้ทางซ้ายนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Demon ครับ โอเค ผมเล่น Nocturne เลยแล้วกัน turn หน้าถ้าเซร่าไม่มาก็เล่น Brood ขวาก็ได้ เขาได้ Brood จากเราไว้นี่เอง ถือว่าเขาโชคดีนะ เซร่าไม่มาครับ เล่น Brood ขวาเลย เดี๋ยวเราย้ายไป Nocturne ไปเปลี่ยน Limbo ออกนะครับ แล้ว play สุดท้ายนี่น่าจะ Ironheart กับ Silver ได้นะ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไร เขาไม่ได้อะไรยังไม่รู้เลย มี Magik กับนิโกะครับ เห็นแค่นี้เองนะ แบบ play ที่เราเล่นคือน่าจะแรงที่สุดแล้ว แต่ถ้าได้ Sage อยากเล่น Sage Iron Man เหรอ
ฉันคือ Iron Man
เขาน่าจะรู้ว่าผมเปลี่ยน Limbo ออกนะครับ มี Nocturne อยู่แล้ว โอเค ย้าย Nocturne นะ แล้วก็ Iron Heart กับ Silver แน่นอน โอเคเราแค่นี้เลย Sage ไม่มาครับน่าเสียดาย แต่ถึงมาก็อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะผมว่า เพราะทางขวามีแต่2 power ครับ ตรงกลางก็มีแค่เซบาสเตียนชอ1ใบ ต้องลุ้นให้ Iron Heart buff ทางขวาเยอะๆไหม ไม่รู้ว่าเขาสู้ขวาไหมไง เนี่ยเขาต้องยอมถอยครับผม GG ครับ แล้วมาต่อกันในเกมนี้เลยครับ เปิด location แรกครับเป็น The Abbey นะ ลง2ใบได้จั่ว มือเราเหมือนจะเล่น The Abbey ยาก เพราะว่า เราน่าจะอยากเล่นกู๊ดบูดแล้วก็แอบซอฟไหม เขาเล่นเป็นลาวันน่าฮะ อย่างนี้กู๊ดไม่น่ามีผลกับเขาเท่าไหร่ โอ้ทางขวาเป็นกลินทา เราน่าจะเล่น The Abbey ยาก นอกจากซะว่าเราเล่นบูดเลย อันนี้ได้ และแอปสอบกลาง เล่นเลยก็ได้ โอ้ เป็นหว่องครับ เขาเปิดมาเป็นจูบิลี่ และเรียกมาเป็น มิสทีก๊อปลาวันน่าโอเคเบา อย่างนี้สบายใจได้ไปปลอหนึ่ง โอเค และด้วยความที่ deck เขาใส่ลาวันน่าใส่มิสทีคผมว่า deck เขาไม่น่ามีเอนชานเทสแน่ๆ ผมน่าจะอยากเล่นวอก ปัญหาคือเขามีคอสโมไหม deck เขาใส่คอสโมได้นะไม่แปลกเท่าไหร่ เอาผมเล่นห่วงไปก่อนแล้วกัน อุตส่าห์มาให้เล่นนะ คอสโมเลยปะเนี่ย ไม่เอานะ ฮึบ โอเคเป็น negative deck negative ไม่น่าใส่คอสโม อย่างนี้อุ่นใจได้เปลาะหนึ่ง ผมเล่นเซล่าไปเลยนะ ถ้าเขาไม่มี magic คือน่าจะสบายขึ้นเยอะ เราจะเก่งมากๆ ถ้าเป็นแบบไม่มี magic จะจบที่6 turn อะไรๆแบบนี้ เป็นไง magic ไหม เป็นบู Marvel ครับ โอเค โอเค เราต้องเล่นออเดอร์ดีๆนะ น่าจะเล่น drop 3ใบมากกว่า ผมอยากโชว์ Sage อะแต่ Sage ที่จริงเบามากนะ เพราะว่ามีการแค่2ใบครับ แต่คิดว่าน่าจะแรงที่สุดแล้วไหมหรือเซบาสเตียนชอแรงกว่าในกรณีนี้ เอาจริงๆก็ใช่นะผมว่า แต่เรามาโชว์ Sage เราเล่นเลยก็ได้ Iron Heart กับ Negative มัน0 power เท่ากันนะ ถ้า Negative -1 เราจะเล่น Iron Heart ก่อน แบบนี้เล่นอย่างนี้ก็ได้เนาะ ที่จริงเซบาสเตียนชอน่าจะแรงกว่านะ ถ้าคิดคร่าวๆ แต่ผมอยากจะโชว์ Sage ไง ก็เล่น Sage เลยแล้วกันนะครับ ทางขวาก็ช่างเลย สู้ซ้ายกับกลางเอา ที่จริงเซบาสเตียนชอขวาน่าจะชนะเกมได้ แต่อยากโชว์ Sage ไงไปดูกันไป เขาเล่นขวาเหรอ อย่างนี้สบายปะ ยังไงดี เขามีอะไรเอ่ย 2ใบทั้งนั้น เราค่อนข้างแรงมากๆนะ เพราะว่าเราเล่นหว่องได้สำเร็จครับ เขาเป็น Living Tribunal อย่างนี้เราไหวไหม Iron Man ปะ
ฉันคือ
อ่ะฮะ
ไอออนแมน
เราเล่นแค่กลางกับซ้ายอยู่แล้ว ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มากันต่อครับผมในเกมนี้เปิด location แรกเป็นเซ็นทรัลพาร์คครับ ได้กระรอกมา location ละ1ตัว ดีไหม อาจจะดี เผื่อเราเล่น Iron Heart ได้ turn ที่2 turn ที่3 turn ที่3ยูโทเปียครับ 3-4 จี้ลด cost สวยเลยดิแบบนี้ เนบูล่าซ้ายไปก่อน เฮ้ย เราเล่น 3 จี้ได้ก็เล่นเซบาสเตียนชอเลยดิ รออะไร จัดไป เธอนั้นเล่นหว่อง เขาเปิดมาเป็นแองเจล่า เรียกอะไรโลกีหรือเปล่า วอชิงตันดีซี เล่นบูดคุ้มมาก แต่ผมเล่นหว่องก่อนแล้วกัน หว่องเซน3ทางขวาเราเล่นบูดได้นะ น่าเล่นบูดมากๆ หวังว่าเขาจะไม่มีคอสโมโรกเอนชานเทสอะไรแบบนี้นะ อย่างน้อยหว่องเรารอดจากเรดการ์เดียนอยู่แล้ว เพราะว่ามีกระรอกคอยรับเรดการ์เดียน ตอนหน้าผมบูดใช่ไหม turn 5เซล่า สบายๆเลย แล้ว 3G เราคอสถูกจะเหลือ1 Energy เท่านั้น location มันเล่นการ์ดได้น้อยนะปัญหา เล่นมา2ใบเป็น Agent Coulson ครับ กับ คิตตี้พลายโอเค น็อกเทิร์น ผมชอบบลูดมากกว่า เนบูล่าไม่เล่นแล้วกัน รอ turn 5เล่นเซล่า แล้วเล่น drop 3ใบ เสียดายนะอุตส่าห์มียูโทเปีย แต่เล่นการ์ดได้เท่าเดิมเลย ถ้าพูดถึงแล้วนะ ทางขวาจะไม่เล่นบูดก็ไม่ได้เพราะว่า top 3ที่เก่งก็มีค่าบรูดนะฮะเอ็นชั้นที่ซับเรียบร้อย ไม่แย่ปะแบบนี้ อย่างน้อยทางซ้ายเขาก็ตันแล้วอะ ถูกไหม งั้นผมเล่นเซล่ากลางดีกว่า ก็ยัด drop 3ให้ buff ทางซ้ายให้มากที่สุด ถ้าจะให้ดีคือต้องมี Sage เลยผมว่า เพราะเนี่ย1 2 4 5 4ใบ Sage ก็จะเป็น8 power แล้วอะ ก็แทบจะชนะซ้ายเลยถ้าได้ Sage ครับ แต่ทางขวาผมว่าเรานำห่างอยู่นะ ที่วอชิงตันดีซีเขาไม่น่าชนะเราได้ โอ้เล่นมา3ใบนะเป็นสโนการ์ดฮอครับ แล้วก็คิตตี้พลายครับ และเลดการ์เดียนครับยิงมาที่กะลอก ไม่เป็นไรอยู่แล้ววะเทิร์นหน้าเดี๋ยววอชิงตันก็ติดเหมือนเดิมนะครับ เป็นกูสอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้เราจะแรงพอไหม ถ้าเราเล่น Silver Absorb จะเป็นเท่าไหร่บวก6บวก6เศษบวกอีก2บวก8ไม่พอนะทางซ้าย งั้นต้องเล่นตรงกลางแทน ก็ต้องเพลย์นี้ ที่ทำให้เราชนะกลางได้ เสียดายเศษไม่มา ทางซ้ายนี่ผมทิ้งได้เลยอะ ตรงกลางเราจะมีเท่าไหร่ ปั๊บ1ทีปั๊บ2ที4 4บวก4 8 8บวก4จาก Silver 8บวก4เป็น12 12บวก9อุ้ย12 power ผมว่าเราแรงกว่าเขานะ ไปดูกันได้ครับ เป็นเจนฟอสเตอร์ครับและอีกหนึ่งใบเป็นอะไรเอ่ย เป็นสโนการ์ดแบร์ เราเป็น Silver Surfer ไง buff ไปหนึ่งรอบ โฮม แล้ว absorb ครับก๊อป Silver Surfer แล้ว buff อีกหนึ่งรอบโคม ฟืบ21ตรงกลางครับทางขวาก็นำครับเกมนี้ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
และตัดมาที่เกมนี้ครับผมเปิด location แรกเป็นแลบของชูริ โอ้เซบาสเตียนชอก็เก่งอยู่นะ ปัญหาคือ deck อีกฝ่ายจะได้รับ แลบชูริดีกว่าเราไหม ตรงกลางเป็นวอร์เมียโอเควอร์เมียเราใช้บรูดไปแทงได้ Sage ที่แลบชูรี่น่าจะเก่งวะ เพราะ Sage จะติดก่อนแล้วก็คูณ2จากแลบ เขาเล่นมาเป็นไซล็อกเป็น negative ปะ ไซล็อก turn 2 negative turn 3เลย อะไรแบบนี้ โอ้โหเขาได้แฮนะเดี๋ยว negative เอ้ย เดี๋ยวไซล็อกเกิดมาใหม่ด้วยเหรอ เซบาสเตียนชอแหละผมว่า แล้วหน้าค่อยบรูด ที่วอร์เมีย อ๋อเป็นเมจิครับเปิดลิมโบออกไปเลยเหรอ โอ้อย่างนี้ผมเล่นน็อกเทิร์นได้นะ น็อกเทิร์นซ้าย แล้วรอลากไปเปลี่ยนลิมโบออก ชิวๆเลย เขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วนะ negative มา turn 4ครับ ลองเล่นเป็นบรูด แล้วก็กูดแล้วกัน ถ้าผม snap เขาน่าจะหนีปะ เพราะว่าเขารู้ว่ายังไงน็อกเทิร์นมาปิดลิมโบทิ้งเกมนี้จะจบแค่6 turn เหมือนเดิม แล้วน็อกเทิร์นของเราคือใหญ่มาก เพลปิดเดี๋ยวเป็น Sage คู่ Silver Surfer แล้วกันเนาะอยากโชว์ Sage เฉยๆ ไม่มีอะไรเลย ผมว่าเราไหวนะครับเกมนี้ นอกจากเขาจะได้ไอรอนแมน negative มิสทีก negative แล้วก็ อะไรสักอย่าง ไม่รู้อะเจนฟอสเตอร์ป่ะน่ะ ถ้าเป็นเจนฟอสเตอร์ก็น่ากลัวอยู่นะ ไอรอนแมนโอเคเป็น Professor X ครับสิ่งนี้สบายนะน่าจะจบแล้วครับเกมนี้ งานน็อกเทิร์นมาเปลี่ยนลิมโบ Sage ไปครับรับ buff แล้วก็ซิลเวอร์ buff อีกรอบ ตรงกลางเราบวกอีก4อ่ะเป็น10เขาหา9 power มาเติมตรงกลางไม่น่าได้นะ ไม่ดูกันแล้วกันว่าเขาจะถอยไหม ถ้าไม่ถอยก็ดีได้โชว์ Sage เปลี่ยนลิมโบออกครับเป็นออคิดฟอร์ด Sage ครับลงไปได้ buff เป็น6 power ครับ แล้วซิลเวอร์ซัฟเฟอร์ buff ตามครับเรียบร้อย โอ้มีว่องฮะไอออนฮาร์ดเหรอ เป็นวูเบสครับโอเคเราไม่เล่นซ้ายอยู่แล้ว ทางขวาล่ะ มีอะไรเอ่ย เป็น Sage เหมือนกันครับแต่เราแรงกว่าไงทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
แล้วมาลุยกันอย่างต่อเนื่องฮะตอนนี้ เปิดมาเป็นกอมิเวอร์โอ้ เก่งทั้งบลูทั้งเซบาสเตียนชอเลยนะเนี่ย เหมือนงานจะเข้า เขาเปิดมาเป็นเดดพูลซะด้วย ผมอยากเรดการ์เดียนไปเลยอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ถ้าเราใบเดดพูลได้คือจบเหมือนกันนะ เสี่ยงปะ จัดไป แล้วเป็น Hulkbuster เรียบร้อย เซตคูโดนใบไปแล้วครับ นี่ค่อยลงใจขึ้นหน่อย บักไปหนึ่งที ชาโดแลนด์ครับ ผมเล่นอะไรดี ถ้าผมเล่น Nocturne turn นี้ turn หน้าเล่นบูทกับเซบาสเตียนชอพร้อมกันได้ แต่ถ้าเล่นบูท turn นี้ turn หน้าผมน่าจะอยาก absorb มากกว่าไง Nocturne แล้วกันเนาะ Nocturne ซ้ายแหละรับ buff ไว้ แล้ว turn หน้าเล่นเซบาสเตียนชอซ้ายกับบูทกลางก็ไม่แย่ โอ้กูน่าสนใจมากๆ เปลี่ยนแผนปะ เป็น play นี้ เอา turn หน้าเราเซล่าขวา สุดท้ายเราบูดกลางได้ครับ ทางซ้ายน่าจะชนะชัวร์ๆนะ มีเซบาสเตียนชอยืนอยู่แล้ว ผมลงกูดไว้เพราะกลัวโนนะ เดทเขาน่าจะต่ำกว่า ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เขาทำลายไปกี่ใบแล้ว2 ใบ เดทเขาก็จะ6อยู่โอเค โอ้ห่วงมา ผมเซล่าขวาอยู่แล้วเนาะ ปัญหาคือตอนเนี้ย top deck เราเป็น Sage หรือไอออนฮาร์ดหรือ Silver ก็ได้ไงยอมแพ้ไปแล้ว GG ครับผม